บ้านหนูอยู่ดีมีกินมีใช้ มีเหลือมีเก็บ เย็บปักถักร้อยทอผ้าจากสารแกะสลัก ไม่มีเสียงร้องของความหิวสายลมพัดปลิวด้วยความรักโลกได้ปัก จดจำตำบลของหนู
หากพูดถึงมะพร้าว ซึ่งเป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กับชนไทยมาตลอด แทบทุกหลังคาเรือนจะปลูกมะพร้าวไว้เพื่อประกอบอาหาร สามารถทำอาหารได้ทั้งของคาวและของหวาน
ในตำบลของหนูมีการปลูกมะพร้าวกันเยอะ เมื่อก่อนกะลามะพร้าวเป็นสิ่งไม่มีค่า แต่ปัจจุบันนี้กะลามะพร้าวเป็นสิ่งที่มีค่ามากค่ะ
สาเหตุที่มาเป็นกะลามะพร้าวเงินล้าน นั่นก็เพราะคุณลุงปลื้ม ชูคง คนนี้ล่ะค่ะ ท่านเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ที่หนูอยากจะแนะนำให้ลุงแอดรู้จัก ลุงปลื้ม ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ในตำบลชัยบุรีของหนู ก่อนหน้านี้ลุงปลื้มทำนาเหมือนคนอื่นในตำบล แต่เพราะลุงเป็นคนไม่ชอบใช้สารเคมีในการทำนา จึงคิดหาอาชีพอื่นทำ ที่ลุงแอดเห็นอยู่นี้ บ้านของหนูเรียกว่าจวัก เป็นเครื่องมือใช้ในครัวที่เราใช้กันมานาน ทำจากกะลามะพร้าว ลุงปลื้มได้คิดรูปแบบให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น นำกะลามะพร้าวมาทำเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนแบบอื่นๆบ้าง เครื่องประดับบ้าง สามารถสร้างเสริมรายได้ให้กับลุงปลื้ม ทำให้ลุงปลื้มคิดว่าอาชีพนี้น่าจะไปได้ดี จึงเลิกทำนา เพราะหากยังทำนาเหมือนคนอื่นในตำบล ก็ยังคงต้องเป็นหนี้ แต่เดี๋ยวนี้ลุงปลื้มไม่เป็นหนี้สักเดียวค่ะ แถมร่างกายยังไม่ติดสารเคมีอีกด้วยค่ะลุงแอด ลุงปลื้มเป็นคนที่ชอบทางด้านศิลปะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มีวัตถุดิบซึ่งเคยเป็นขยะอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก ท่านจึงสนุกกับการสร้างสรรค์งานฝีมือรูปแบบต่างๆ จนก่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์กะลามะพร้าวออกมา
คุณลุงคะไม่ทราบว่ากะลามะพร้าวแบบนี้จะทำเป็นอะไรได้บ้างคะ
อันนี้ก็ทำได้หลายอย่างอย่างที่หนึ่งเป็นทัพพีตักข้าวอย่างที่สองก็เป็นป้อยตวงข้าวสารแล้วก็ทำเป็นลูกกระดุมนี่ทำได้หลายอย่างกะลามะพร้าวเนี่ยกะลาหนาอย่างนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
กรรมวิธีในการทำนั้น อยากจะบอกว่าง่ายก็ง่าย จะยากก็ยาก เพราะคงต้องใช้ความคิดในการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้สวยงามตรงใจ ส่วนกะลามะพร้าวต้องกะลามะพร้าวที่ดีและมีคุณภาพ ซึ่งต้องใช้กะลาที่ได้จากต้นมะพร้าวที่ปลูกกับดินจืด มะพร้าวที่ปลูกตามเกาะและชายทะเลไม่สามารถนำมาทำผลิตภัณฑ์ได้ แต่ลุงแอดคะ ปัจจุบันที่ตำบลของหนู มีการพัฒนาบ้านเมืองมากขึ้น ทำให้ปริมาณต้นมะพร้าวลดน้อยลง กะลาจึงลดจำนวนตามไปด้วย จากเดิมที่กะลามะพร้าวเราไม่มีต้นทุน เพราะชาวบ้านจะทิ้งอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันเราต้องซื้อกะลา แถมยังหายากอีกด้วย ต้องสั่งกะลาจากจังหวัดอื่นๆมาทำ คิดดูก็น่าใจหายเหมือนกันนะคะ หากเรายังปล่อยให้เป็นเช่นนี้อยู่เรื่อยๆ อาชีพทำผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าวก็คงหายไปจากตำบลชัยบุรีของหนู
เงินที่หนูได้รับจากบริษัทคาราบาวตะวันแดงหนูจะซื้อ พันธุ์มะพร้าว มาปลูกในตำบลชัยบุรีค่ะ
คาราบาวแดง ภาคภูมิและสนับสนุนสินค้าโอท็อปสินค้าไทย สินค้าระดับโลก